iPhone 17 เปิดตัวแล้ว ถามคำหนึ่งวันที่คุณไปรับเครื่อง iPhone 17 เนี่ย คุณมีกระจกกันรอยหน้าจอ คุณมีครอบเลนส์กล้อง แล้วคุณมีเคสใสกันกระแทกหรือยัง ถ้ายัง โอ้โห วันนั้นไปหาซื้อวุ่นวายน่าดูเลยนะครับ สั่งซื้อรอไว้ก่อนเลย เพราะว่ายี่ห้อ iFilm เนี่ยนะฮะเขาเตรียมผลิตภัณฑ์สำหรับ iPhone 17 ไว้รอคุณอยู่แล้ว
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ หลายคนคงตื่นเต้นและดีใจ iPhone 17 กำลังจะมาแล้วไปจองกันดิบดี พอถึงวันนะครับ คุณก็ออกจากบ้านด้วยหน้าตาชื่นบาน รับเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยอ้าวตายแล้ววะยังไม่ได้สั่งซื้อกระจกกันรอย ยังไม่ได้ซื้อเคสใส ยังไม่ได้ซื้อครอบเลนส์กล้อง จะใช้เครื่องวันนั้นเลยก็ต้องไปหาซื้อกันวุ่นวายจ้าละวันโอ้โหทางที่ถูกคือวันนี้นะครับก่อนที่จะถึงวันรับเครื่อง iPhone 17 นะครับผมบอกคุณไว้ก่อนเลย คุณไปหาซื้อมาไว้ก่อนเลย อุปกรณ์ที่คุณจำเป็นต้องใช้กับ iPhone 17 เครื่องใหม่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบเลนส์กล้อง หรือว่าเคสใสกันกระแทกนี่และสิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้คือยี่ห้อ iFilm ครับโอ้โหนี่คือน้องใหม่ในวงการอุปกรณ์สำหรับสมาร์ทโฟน ก่อตั้งมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองครับ แต่เขาเป็นม้ามืดของวงการฟิล์มกันรอยและกระจกกันรอยบนสมาร์ทโฟน เพราะว่าเปิดตัวมาเนี่ยขายดิบขายดี เพราะทุกคนเนี่ยคุ้นชื่อเขาอย่างรวดเร็ว ชื่อเขาตั้งมาได้สุดยอดมากนะครับ iFilm ทุกคนฟังปุ๊บ โอ้ iFilm เออ Apple มันก็มี iPhone iPad นะ ถ้าเรามีซื้อ iPhone เราก็ต้องใส่กระจก iFilm แม่มันเข้ากันจริงๆ ชื่อคุ้นเคยทุกคนจำง่าย เลยทำให้ขายดีมากๆนะยอดสั่งซื้อออนไลน์นี่โอ้โหมหาศาล ก็กลายเป็นม้ามืดประจำวงการโผล่ขึ้นมา ยืนอยู่แถวหน้าเลยนี่ แล้วเขาเป็นแบรนด์คนรุ่นใหม่นะเขาเลือกใช้วัสดุพรีเมียม แล้วใช้เทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงทำให้ตัวสินค้าออกมานะครับมีคุณภาพสามารถปกป้องสมาร์ทโฟนของคุณได้เป็นอย่างดี วันนี้นะครับเราจะรีวิวกระจกกันรอยหน้าจอ ครอบเลนส์กล้อง และเคสใสกันกระแทกจาก iFilm สำหรับ iPhone 17 และ iPhone ทุกรุ่นที่คุณกำลังจะซื้อ เริ่มต้นด้วยกระจกกันรอยหน้าจอจาก iFilm ครับ นี่คือ iFilm รุ่น iPhone Magic Box Ultra เป็นกระจกกันรอยหน้าจอแบบเต็มจอนะครับ ลงขอบโค้ง สองจุดห้า ดี Super Strong Glass ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ รอไว้ก่อนได้เลยนะครับ ทาง iFilm เนี่ยเขาวางตลาดรอไว้ให้คุณสั่งซื้อก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ ถ้าเป็นบางยี่ห้อเนี่ยคุณไปเดินหาซื้อวันนั้นอาจจะยุ่งยากนะครับ แล้วก็เผลอๆอาจจะยังไม่มีขายด้วยโอ้โหแต่ทาง iFilm เนี่ยเขาสุดยอดมากๆ เขาเตรียมไว้ให้คุณก่อนเลย ซื้อไว้ล่วงหน้า แล้วรอวันที่ไปรับ iPhone 17 แล้วได้ใช้เลยนะครับ กระจกกันรอยของ iFilm เนี่ยนะฮะเป็นกระจกกันรอยที่คุณไม่ต้องไปเดินหาซื้อตามร้าน แล้วให้ช่างที่ร้านเนี่ยเขาเปลี่ยนกระจกกันรอยให้ คุณสามารถสั่งซื้อผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ส่งมาไว้ที่บ้านคุณ แล้วพอถึงเวลาคุณได้ iPhone 17 มานะครับ คุณสามารถติดตั้งกระจกกันรอยตัวนี้ได้ด้วยตัวเอง ง่ายๆเลย แล้วแม่นยำไม่มีผิดพลาดด้วย เพราะว่าในกล่องของ iFilm รุ่น iPhone Magic Box Ultra ตัวนี้นะครับ เขาจะมี box ติดตั้งมาให้แบบนี้ครับ นี่โหออกแบบดีมากนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้คุณติดตั้งได้โดยง่าย แล้วก็แม่นยำตรงเป๊ะ ไม่ต้องเล็ง ไม่ต้องลุ้นนะฮะ ไม่มีผิดพลาด ชุดนี้ทำออกมาดีมากนะครับ แล้วในกล่องของเขานะครับยังมีสติ๊กเกอร์ไว้สำหรับแปะฝาหลังด้วยนะครับ วันนี้เราใช้เป็น iPhone สิบหก Pro Max นะ เพราะว่า iPhone 17 ยังไม่ออกนะครับ คนที่ถือก่อนหน้านี้นี่คือเครื่อง Mock Up <laughs> แหม Mock Up ยังมาขิงอีกนะครับ แล้วเขาก็มีชุดทำความสะอาดหน้าจอนะครับ มีสติ๊กเกอร์แท็บฝุ่น เรียกว่าให้มาในเซ็ตเนี่ยครบครันพร้อมติดตั้งได้เลย วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆ easy เลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกคุณต้องทำความสะอาดหน้าจอ iPhone ของคุณก่อนนะครับ ถ้าเป็น iPhone รุ่นเก่าที่มีกระจกหรือฟิล์มกันรอยอยู่แล้ว คุณก็ลอกออก แล้วก็ใช้วัสดุทำความสะอาดที่เขาให้มานะครับทำความสะอาดเตรียมไว้เลย ถ้าเป็น iPhone 17 เครื่องใหม่ก็ทำความสะอาดหน้าจออย่างเดียว แท็บฝุ่นออกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วหลังจากนั้นครับขั้นตอนที่สอง เอา box ตัวนี้ครับวางลงไปบน iPhone ของคุณเลย นี่ครอบลงไปนะฮะ แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างเนี่ยนะเขาจะมีแถบพลาสติกมีลูกศรสีเหลืองอยู่ตรงนี้ เอามือจับเคสและตัว iPhone ให้แน่น แล้วดึงพลาสติกเส้นนี้ครับ ดึงไปตามทิศทางลูกศรเลย ดึงฟ้าบจนสุดจนหลุดออกมา แล้วคุณมาสังเกตครับที่ด้านล่างของตัว box นะครับเขาจะมีแถบสีขาวอยู่ ให้คุณเอานิ้วกดลงไปบนแถบสีขาวนี้ครับ กดลงไปให้มันแนบกับหน้าจอ จะเห็นเลยว่าตัวกระจกเนี่ยจะลงไปแนบกับหน้าจอ แล้วก็ไล่ฟองอากาศขึ้นด้านบน นี่เขาจะวิ่งขึ้นไปแบบนี้เลย โอ้โห เรียกว่าไล่ฟองอากาศได้ดีมากๆเลยนะครับ ไปจนสุดเสร็จเรียบร้อย ยกตัว box ขึ้นครับ ลอกตัวแผ่นปิดด้านหน้าออกมา เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอ้โห ง่ายมาก นี่คือการติดตั้งกระจกกันรอยหน้าจอโดยผมเอง ซึ่งเป็นคนที่สายตาไม่ดีเลย ถ้าเล็งด้วยมือเปล่านี่นะฮะ เตรียมอันที่สองไว้ได้เลย <laughs> โอ้แต่อันนี้แม่นยำสุดๆ ตรงเป๊ะ ไม่มีเลื่อน ไม่มีหลุด ไม่มีลุ้นนะฮะ โอ้โห แล้วผมชอบมากนะ คือเขาเป็นกระจกกันรอยที่เต็มจอมากๆอ่ะคือเต็มสุดขอบเครื่องเลย แล้วตรงขอบขอบเขาเนี่ยเป็นโค้ง สองจุดห้า ดี ลงมาด้วยนะ เรียกว่าไม่เป็นขอบคมๆด้วยนะฮะ ตอนติดเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมสังเกตไหม ตอนที่เขาไล่ฟองอากาศขึ้นด้านบนเนี่ย โอ้โห ไล่แบบเป็นชั้นขึ้นไปเลยนะ ปื๊ดขึ้นไปแล้วทีเดียวจบเลยอ่ะ คือเป็นกระจกที่ทำมาผลิตมาดีมากๆ แล้วตัวกระจกบางด้วยนะฮะ มองจากด้านข้างเนี่ยคือมันจะไม่นูนขึ้นมาจากตัวเครื่อง iPhone ของเราเลยนะครับ ดูพรีเมียมมากๆเลยการเลือกกระจกกันรอยบนหน้าจอ iPhone นะครับ โดยเฉพาะ iPhone รุ่นใหม่ๆ อย่าง iPhone สิบหก และ iPhone 17 ที่กำลังจะออกนี้นะครับ มันมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งครับ ถ้าคุณเลือกกระจกกันรอยหน้าจอที่มีขอบสีดำตรงขอบกระจกเนี่ยหนาเกินไป คุณจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับ เพราะว่า iPhone อย่าง สิบหก Pro Max หรือ สิบเจ็ด Pro Max ตัวใหม่เนี่ยนะฮะ เขาจะมีปุ่มที่เรียกว่า Camera Control อยู่ตรงนี้ ปุ่มนี้เนี่ยเวลาเราอยู่ในเมนูกล้องนะฮะ เราแตะเข้าไป เขาจะมีเมนูเล็กๆขึ้นมาบนหน้าจอ ซึ่งเราจะสามารถใช้นิ้วสไลด์เมนูต่างๆได้ เลือกตั้งค่าต่างๆได้ ถ้ากระจกกันรอยหน้าจอที่ไม่ดีนะครับ มีขอบดำๆหนาๆ มันจะไปบังตัวเมนูที่เราจะสไลด์ใน Camera Control นี้ครับ แต่กระจกของ iFilm นะครับ รุ่น iPhone MagicBox Ultra ตัวนี้นะครับ ขอบสีดำตรงขอบด้านข้างกระจกเขาเนี่ยบางมากๆ แล้วเขาโค้งลงเป็น สองจุดห้า ดี ด้วยทำให้เวลาคุณใช้งานปุ่ม Camera Control เนี่ยนะฮะ แตะไปปุ๊บเนี่ย คุณสามารถสไลด์เมนูเลือกตั้งค่าต่างๆได้ โอ้โห สะดวกมากนะครับ เรียกว่าไม่บดบังเมนูทำให้การสั่งงานเนี่ยไม่ติดขัดเลยทำได้ดีมากๆนะครับ อันนี้เป็นจุดละเอียดอ่อนนะ คุณไปซื้อยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มาใส่ ใส่ปุ๊บ สั่งตรงนี้ไม่ได้นี่หงุดหงิดเลย โอ้โห ถ้าจะเอาชัวร์ๆต้อง iFilm ตัวนี้เลย แล้วผมมาสังเกตดีๆ รอบๆตัวกระจกนะครับ ส่องใกล้ๆเลย ผมไปเจอจุดหนึ่ง เฮ้ยเขาทำดีมาก เขาออกแบบมาละเอียดมากนะ คือ iPhone เนี่ยนะฮะ ด้านบนสุดเนี่ยของจอเนี่ยเขาจะมีรูเล็กๆ ที่เป็นรูลำโพงเพื่อให้เสียงออกมาได้ ถ้าเป็นกระจกกันรอยหน้าจอตัวอื่นเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นกระจกด้านบนเรียบๆไปเลยทั้งหมด แต่ของ iFilm รุ่น iPhone MagicBox Ultra ตัวนี้นะครับ ส่องเข้าไปใกล้ๆ นี่ต้องใช้กล้องมาโครถ่ายเลยนะนะฮะ นี่ถ่ายเข้าไป คุณจะเห็นเลยว่าตรงบริเวณที่เป็นรูเล็กๆสำหรับลำโพงตัวนี้ เขาจะมีการทำให้กระจกกันรอยเนี่ยนะฮะ นูนขึ้นมาเล็กน้อยนี่เป็นบ่าเล็กๆขึ้นมา ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยกันฝุ่นที่จะเข้าไป แล้วมันก็จะไม่บดบังตัวลำโพงด้วย มันจะทำให้ลำโพงของคุณเนี่ยเปล่งเสียงออกมาได้อย่างสะดวก ไม่มีอะไรไปอุดอู้มัน แล้วก็ตัวบ่าของมันเนี่ยจะช่วยป้องกันฝุ่น ไม่ให้ตกเข้าไปในรูลำโพงนั้นได้ด้วย นี่งานละเอียดนะครับ โอ้โห สุดยอด คือเขาใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เท่าที่ลองใช้งานนะฮะ ดูแล้วเนี่ย โอ้โห คุณภาพของกระจกกันรอยเนี่ยระดับ เอช ดี เลยนะครับ คือหน้าจอใสคมชัด ทัชสกรีนลื่นไหล แตะตรงไหนก็เนี่ยส่วนใหญ่บางทีอ่ะเราไปใส่กระจกที่มันหนามากๆนะฮะ เมนูที่อยู่ด้านบนซ้ายหรือบนขวาของ iPhone อ่ะคุณจะแตะแล้วมันไม่เข้าเนี่ยผมแตะเนี่ยพวกเมนูกด back กลับไปเนี่ยสบายครับ แม่นยำทัชสกรีนได้อย่างสะดวกเลย ไม่มีสะดุด ไปศึกษาจากสเปคของเขาเนี่ยนะฮะผมชอบมากที่กระจกเขาบาง ความบางของกระจกกันรอยตัวนี้นะครับบางเพียง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ยิ่งบางยิ่งให้ความรู้สึกที่ว่าเวลาคุณแตะทัชสกรีนบนหน้าจอ คุณไม่ได้แตะเหมือนแบบมันไม่ได้เหมือนมีอะไรมากั้นเป็นชั้นหนาๆมันแตะแล้วมันลงไปบนหน้าจอจริงๆอ่ะมันให้ความรู้สึกที่เรียวกว่าเออซึ่งอันเนี้ยผมชอบแต่กระจกบางมากๆจะแข็งแรงหรือเปล่า นี่ครับนี่คือคุณสมบัติของเขาเลยนะครับนี่เป็นกระจกที่มีความแข็งแรงระดับ เก้า เอช นะครับ เก้า เอช นี่ถือว่าเป็นกระจกที่มีความแข็งแรงมากๆทนรับแรงกระแทกได้ดีและทาง iFilm เนี่ยยังออกแบบให้ตัวกระจกนะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นที่ยังไม่ได้ติดเนี่ยนะฮะมางอให้ดูงอออกมาเนี่ยเป็นรูปตัว C เลยกระจกยังไม่แตกไม่ลั่นไม่แคลกนะฮะเรียกว่ายืดหยุ่นสูงก็จะให้ความแข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ดีเวลาเราจะทดสอบกระจกกันรอยหน้าจอนะครับไม่แนะนำให้คุณทดสอบตอนที่คุณติดตั้งลงไปบนเครื่องแล้วเพราะ iPhone ของเรามีคุณค่ามากยิ่งกว่านั้นวิธีง่ายๆครับคุณซื้อมาเนี่ยคุณยังไม่ได้ติดนะคุณเอาตัวกระจกกันรอยเนี่ยเป็นแผ่นๆจับอย่างนี้ครับแล้วคุณฟาดลงบนขอบโต๊ะฮะฟาดลงไปเลยอ่ะฟาดแบบให้มันเลยขอบโต๊ะลงไปเลยฟาดขึ้นฟาดลงฟาดขึ้นฟาดลงสัก สองสาม ทีถ้ากระจกแตกแสดงว่ากระจกนั้นน่ะไม่ยืดหยุ่นและรองรับแรงกระแทกได้ไม่ดีแต่ของ iFilm นะครับนี่ผมเอาอีกแผ่นหนึ่งมาตีให้ดูนี่ตีขึ้นตีลงตีไป สองสาม ทีไม่มีร่องรอยการแตกแสดงว่ากระจกเขายืดหยุ่นและรองรับแรงกระแทกดีมากๆจะเอาคัตเตอร์กรีดจะเอาของมีคมมากดมาเจาะนะฮะก็ไม่มีปัญหาไม่มีรอยแล้วเขาผ่านการทดสอบในห้องแลบนะเอาลูกตุ้มลูกตุ้มเล็กๆนะฮะน้ำหนักประมาณหกสิบสี่กรัมแต่ตั้งระยะความสูง หนึ่งจุดแปด เมตรแล้วทิ้งลูกตุ้มลงมาตรงๆเลยครับใช้แรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยลงมาเลยดิ่งลงมาเลยใส่หน้าจอเลยปั้งลงไป ทำแบบนี้สามครั้งครับผลปรากฏออกมาคือไม่มีรอยไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบแต่อย่างใดเรียกว่าความแข็งแกร่งของกระจกกันรอยตัวนี้นะครับผ่านเลยถ้าเป็นกระจกกันรอยทั่วๆไปนะลดน้ำหนักลูกตุ้มลงครึ่งหนึ่งแล้วลดความสูงลงเหลือแค่หกสิบเซนก็พอหล่นลงมาเนี่ยนะครับบางอันเนี่ยแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆเลยโอ้โหนี่สูงกว่าหนักกว่า ยังทนได้ และกระจกตัวนี้นะครับยังมีเทคโนโลยีที่ใช้ในการ coating ด้วยนะครับ เขาจะใส่ coating ที่เป็นตัว oleophobic ซึ่งตัวนี้จะช่วยลดความมันบนหน้าจอ ลดการเลอะบนหน้าจอ ลดการเป็นรอยบนหน้าจอ ซึ่งจะทำให้ลดพวกรอยนิ้วมือได้ด้วยนะครับเนี่ย touch screen นะฮะแตะเข้าแตะออกถูเลื่อนหน้าจอทั้งวันเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ ซึ่งเขาผ่านการทดสอบในห้องแลบนะครับเขาทดสอบการกันรอยขีดข่วนกันแบบว่าเอานิ้วปาดไปปาดมาอย่างเงี้ยเป็นหมื่นครั้งเลยนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยเราใช้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ทั่วๆไปเนี่ยเราทำกันสักพันสองพันครั้งเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะเรียกว่าไม่เกิดคราบมัน ลดการเกิดคราบมัน ลดการเกิดรอยนิ้วมือ แล้วก็ทนรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี เป็นไงครับคุณผู้ชม นี่คือกระจกกันรอยหน้าจอที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ ได้เวลาบอกราคาแล้วนะครับ กระจกกันรอยหน้าจอ iFilm รุ่น iPhone MagicBox Ultra ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ราคาดีมาก สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ เรียกว่าไม่แพงเลย แล้วยังมีประกันอีกด้วยนะครับ ถ้าติดตั้งผิดพลาดหรือใช้งานไปแล้วมีปัญหาเนี่ย เขาประกันให้คุณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเลย อื้อหือ ไม่เคยเห็นกระจกกันรอยมีประกันด้วยกระจกกันรอย iFilm รุ่น iPhone MagicBox Ultra ไม่ได้มีสำหรับ iPhone 17 อย่างเดียวนะครับ มีสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ iPhone 17 ลงไปจนถึง iPhone สิบเอ็ด เลยนะครับ ใครใช้ iPhone รุ่นไหนอยู่สามารถไปเลือกหาซื้อมาใช้งานได้เลย ต่อไปเป็นกระจกป้องกันเลนส์กล้องนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับ iPhone ของเรานะครับ นอกจากจะปกป้องเลนส์กล้องเราไม่ให้เป็นรอยแล้วนะครับ ต้องมีความแข็งแรงทนทาน และยังต้องทำให้การถ่ายภาพจากกล้องของเรา ไม่มีการสูญเสียคุณภาพด้วย โอ้โห เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่คือ iFilm รุ่น Ultra Lens Corning Glass เป็นกระจกครอบเลนส์หรือว่าตัวป้องกันเลนส์กล้องของ iFilm นะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาดีมาก แล้วใช้วัสดุที่ดีด้วย อันดับแรกผมแกะกล่องให้มาดูก่อนเลยนะครับ ว่าข้างใน packaging เนี่ยเขาจะเป็นยังไงนี่ครับ ตัวครอบเลนส์กล้องเขามาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย นี่สวยงาม ซึ่งเขาจะมีให้เลือกตามสีของ iPhone คุณเลยนะครับ แล้วมีให้เลือกหลายรุ่นด้วย ไม่ใช่แค่ iPhone 17 อย่างเดียวนะครับ มีตั้งแต่ iPhone สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ทุกรุ่นทุกสี เพราะตัวขอบอลูมิเนียมของเขานะครับ เขาจะออกแบบมาให้มีสีให้เลือกสีเดียวกันกับตัวเครื่อง iPhone ของคุณเลย คุณใช้ iPhone สีไหนคุณก็เลือกสีนั้นเลย หรือถ้าคุณอยากจะได้เป็นสีใสๆก็เลือกได้มีสีใสให้เลือกด้วยนะครับ พอติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเรียบเนียนเหมือนไม่ได้ติดกระจกครอบเลนส์นะครับ เรียกว่าดูเนียนไปกับตัวเครื่องเลย โดยที่ตัวขอบอลูมิเนียมที่ครอบเลนส์อยู่ตัวนี้นะครับ เขาจะมีเทคนิคการเคลือบสีแบบ พี วี ดี เป็น Physical Vapor Deposition แบบ ทรี ดี ซึ่งจะช่วยให้ตัวขอบอลูมิเนียมเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็สีไม่ซีดง่าย แบบเดียวกันกับตัวเครื่อง iPhone คุณเลย ไม่งั้นใช้ใช้ไป สีมันก็จะค่อยๆโดดออกจากกัน ตัวนี้จะเหมือนเป๊ะเลย แล้วออกแบบดีไหมฮะเนี่ย packaging เขาเป็นอย่างนี้นะครับ คือตัวนี้ช่วยให้คุณติดตั้งง่ายขึ้นด้วย เขามาเป็นบล็อกแบบนี้เลยนะครับ แล้วคุณก็คว่ำตัว iPhone ของคุณลงนะครับทำความสะอาดรอบๆเลนส์กล้องนะฮะ ตรงแผงกล้องให้เรียบร้อย มีชุดทำความสะอาดให้มาด้วยในถุง ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย คุณก็แค่ลอกสติกเกอร์แผ่นปิดด้านหลังออกนะครับ แล้วก็วางตัวครอบเลนส์กล้องตรงนี้ลงไป นี่เขาจะช่วยให้คุณติดตั้งง่ายเลยนะ เพราะว่าเขาจัดองศาและจัดมุมมาแบบเท่ากันเป๊ะๆ เล็งให้ตรงขอบทั้งสามเลนส์แล้วกดลงไปเลยครับ กดฟุบลงไป เรียบร้อยครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูสิ นี่ผมสั่งตัวครอบเลนส์ของ iFilm ที่เป็นสีส้มมาเพื่อที่จะใส่กับ iPhone 17 นะครับ แต่พอดีเราเอามาทดลองกับ iPhone สิบหก Pro Max ของเราให้ดูก่อน เออ กลายเป็นว่าสลับสีก็สวยไปอีกแบบ เราสามารถเล่นกับสีได้เลยนะครับ ว่าจะให้ขอบกล้องของเราเนี่ยมันโดดเด่นแค่ไหนตัดสีตัดมุมกัน โอ้โหหรือถ้าคุณอยากให้มันเรียบเนียนไปเหมือนไม่ได้ใส่กระจกครอบเลนส์เลย คุณก็เลือกสีเดียวกันกับตัวเครื่องหรือเป็นสีใส มันก็จะเรียบเนียนไปเลย เลือกได้สองแบบสองสไตล์ นี่เป็นไงเจ๋งไหมโอ้โห แล้วตัวบล็อกติดตั้งตัวนี้นะครับ อยากจะบอกว่าใช้เสร็จแล้วอย่าทิ้งนะครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับ เขาจะมีเว้าตรงนี้ นอกจากเป็นบล็อกติดตั้งแล้วนะฮะ ยังเป็นบล็อกที่เอาไว้ช่วยตอนถอดได้ด้วยนะครับ คุณเสียบเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ถอดตัวกระจกครอบเลนส์ออกมาได้ นี่มีประโยชน์นะ แต่ถ้าทำตัวนี้หายไม่เป็นไร เพราะว่าในกล่องของเขาเนี่ยให้มาอีกหนึ่งแท่ง นี่ฮะ เป็นตัวถอดนะฮะ แล้วก็ตัวเป็นด้ามงัดขอบขึ้นมาแบบนี้เลย เรียกว่ามีให้มาทั้งสองแบบเลย รอบคอบมากๆ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของกระจกครอบเลนส์กล้อง iFilm รุ่น Ultra Lens Corning Glass สังเกตชื่อเขาไหมฮะ มีคำว่า Corning Glass ด้วย นี่ คุ้นๆกันไหมเอ่ย โอ้ นี่ตรงนี้เลย กระจกที่เป็นกระจกป้องกันเลนส์กล้องนี่นะครับ ใช้วัสดุจากบริษัท Corning Glass ซึ่งเป็นบริษัทเจ้าเดียวกันกับที่เขาผลิตกระจกเลนส์กล้องให้กับ iPhone เลย เป็นวัสดุคุณภาพสูงนะฮะ บริษัท Corning Glass นี่ชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้ว เรารู้จักดีอยู่แล้วนะฮะ กระจกที่ใช้จึงเป็นกระจกที่มีความแข็งแรงสูงมากๆ แข็งแกร่งระดับ เก้า เอช ทนรอยขีดข่วน ทนแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับกระจกครอบเลนส์กล้อง นั่นก็คือคุณสมบัติในความใสและการแสงส่องผ่านได้ดี เพราะถ้าคุณใส่ครอบเลนส์กล้องเข้าไปแล้วถ่ายภาพมาแล้วภาพ drop ภาพหมอง โอ้โห ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ แต่ iFilm Ultra Lens Corning Glass ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ กระจก Corning Glass ตัวนี้เนี่ย มีคุณสมบัติในการที่แสงส่องผ่านได้ถึง เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกระจก no name ทั่วๆไป จะมีแสง drop ครับ มันจะส่องผ่านได้แค่ประมาณ เก้า สิบสองถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คุณซื้อมาใส่เนี่ยคุณจะเจอเลยว่าถ่ายภาพมาเอ๊ะทำไมมันดูหมองๆแต่พอเป็นกระจกครอบเลนส์กล้องของ iFilm เนี่ยนะครับคุณถ่ายภาพออกมาจาก iPhone ของคุณคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันเหมือนเดิมเลยเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่คุณได้ความแข็งแกร่งที่ซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเท่ากับว่า Double Protection เลยนะครับด้านนอกสุดก็ Corning Glass กระจกเลนส์คุณก็ Corning Glass แข็งแกร่งเท่าๆกันแต่มีถึงสองชั้นเพื่อปกป้องอย่างสูงสุดนั่นเองแล้วเขายังเคลือบสารลดรอยนิ้วมือลดคราบมันนะฮะและยัง Anti Reflection ลงไปบนกระจกครอบเลนส์นี้ด้วยช่วยให้คุณใช้งานได้เป็นอย่างดีใช้งานไปนานๆเวลาถอดออกก็จะไม่ทิ้งคราบกาวด้วยนะครับเขาใช้กาวแบบเกรดสูงมากๆทำให้คุณสามารถถอดออกมาแล้วไม่มีคราบกาวเลอะไม่ต้องมานั่งทำความสะอาดภายหลังเช็ดออกง่ายมากได้เวลาบอกราคาครับกระจกครอบเลนส์กล้อง iFilm รุ่น Ultra Lens Corning Glass หนึ่งเซตราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทราคาไม่แพงแล้วยังมีประกันอีกด้วยนะครับประกันให้คุณถึง เก้าสิบ วันเต็ม ปิดท้ายด้วยเคสใสกันกระแทกครับนี่คือ iFilm Clear Case นี่คนส่วนใหญ่นะครับซื้อ iPhone มาใหม่ๆส่วนใหญ่อยากจะใส่เคสใสครับเพราะว่าอยากจะโชว์ด้านหลังเครื่องโชว์สีตัวเครื่องด้วยเพื่อให้คนรู้ว่านี่คือ iPhone 17 ตัวใหม่นะนี่เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะนี่ครับตัวเคสใสนะของ iFilm เขา Clear Case ตัวนี้นะครับอันดับแรกที่ทุกคนกลัวก็คือเคสใสเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะอยากจะได้แบบที่มีคุณสมบัติในการกันกระแทกได้ด้วยเพราะเคสใสส่วนใหญ่มันจะบางๆถ้ากันกระแทกไม่ดีก็เวลาเผลอตกทีนึงเครื่องอาจจะเสียหายก็ได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเคสใสเนี่ยใช้ไปนานๆมักจะมีอาการแปลสภาพเป็นสีเหลืองอ่ามันจะสีเข้มขึ้นเพราะฉะนั้นวัสดุที่ใช้ทำตัวเคสใสเนี่ยนะครับจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษทาง iFilm เนี่ยนะครับเขาได้ทำตัว Clear Case นี้ขึ้นมาโดยเลือกใช้เป็นวัสดุอย่างดีครับด้านหลังนี้นะครับตรงฝาหลังนี้นะครับเป็นโพลีคาร์บอเนตขอบด้านข้างของเคสทั้งหมดจะเป็นพลาสติก ที พี ยู ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นเกรดสูงเพื่อป้องกันการเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสีเมื่อเราใช้ไปนานๆเคสใสจะยังคงใสและสวยอยู่เสมอเมื่อคุณใช้ไปนานๆแถมยังมีการออกแบบให้มีคุณสมบัติในการป้องกันการตกกระแทกได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับโดยที่เขาจะป้องกันการตกกระแทกถึงสี่ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือแผงกล้องหลังครับโอ้โหนี่ iPhone 17 นี่มีแผงกล้องหลังขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องยกขอบของตัวแผงกล้องหลังขึ้นมาเพื่อป้องกันการกระแทกตรงบริเวณนี้นะฮะยกสูงขึ้นมาเลยเสร็จแล้วด้านล่างของตัวเคสนะครับตรงมุมทั้งสองมุมตรงนี้มีทำเป็น bumper ยกตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยด้วยเพื่อป้องกันการกระแทกและป้องกันการเสียดสี ซึ่งมันจะทำให้เคสหมองได้ ตัวนี้ช่วยได้มาก พลิกมาด้านหน้าตัวขอบทั้งหมดของตัวเคสเขาก็จะครอบคลุมและยกตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพื่อป้องกันหน้าจอเราเวลาคว่ำหน้าลงหรือตกกระแทกลงไปก็จะป้องกันได้ อย่างที่สี่คือตรงมุมทั้งสี่ด้านนี้ครับมีการเซาะร่องด้านในแล้วก็ใส่วัสดุเป็นซิลิโคนเข้าไปเพื่อให้มีคุณสมบัติในการรองรับแรงกระแทกที่เกิดขึ้นได้ทำให้เคสใสกันกระแทกของ iFilm รุ่น Clear Case ตัวนี้นะครับสวยใสบางเบาโชว์เครื่องได้เป็นอย่างดีและมีคุณสมบัติในการป้องกันการตกกระแทกได้ด้วย เขามีการทดสอบด้วยนะครับที่ความสูงระดับ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับใส่เคสตัวนี้โอ้โหป้องกันเครื่องได้เป็นอย่างดีและออกแบบมาเพื่อ iPhone ของคุณโดยเฉพาะนะครับนี่ iPhone 17 มีปุ่ม Camera Control อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เขาเว้าเพื่อให้เราสามารถใช้งาน Camera Control ได้แล้วก็เสริมแม่เหล็กลงไปตรงด้านหลังนี้ครับเพื่อให้ MagSafe ของ iPhone ของคุณเนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดีมีข้อสังเกตหนึ่งที่ผมสังเกตแล้วผมรู้สึกชื่นชมเขามากคือในกล่องเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยนอกจากตัวเคสแล้วนะครับมีชุด cleaning kit หรือชุดทำความสะอาดให้มาด้วยคือเขาคิดถึงในแง่มุมเล็กๆน้อยๆซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับสร้างความประทับใจให้เราได้เลยคือก่อนที่เราจะใส่เคสใหม่เข้าไปเนี่ยเราควรจะทำความสะอาดตัวเครื่องเราเราก็ได้ใช้ชุด cleaning kit เนี่ยทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยใส่ตัวเคสเข้าไปจะได้สวยงามนี่และได้เวลาบอกราคาครับ iFilm Clear Case เคสใสกันกระแทกตัวนี้นะครับราคาไม่แพงเลยแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองแล้วไม่ได้มีแค่ iPhone 17 อย่างเดียวมีให้เลือกตั้งแต่ iPhone 17 สิบหก สิบห้า สิบสี่ ถึง iPhone สิบสาม เลยครับทุกรุ่น นอกจากนี้นะครับ iFilm ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายมีฟิล์มกระจกเต็มจอรุ่นกันมองนะครับเป็น Privacy Glass ตัวนี้ผิวด้านปกป้องความเป็นส่วนตัวได้สามร้อยหกสิบองศาเลยหรือจะเลือกใช้เป็นฟิล์มกระจกรุ่นกันมอง Privacy Glass แบบใสก็มีให้เลือกฟิล์มกระจกเต็มจอแบบไร้ขอบดำก็มีนะครับแล้วยังป้องกันฝุ่นลำโพงได้ด้วยและกระจกป้องกันเลนส์กล้องนี้นะครับยังมีรุ่นที่เป็นแบบ Ring Lens แล้วก็กระจกป้องกันกรอบกล้องแบบ Full Camera และมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสฟิล์มด้านฟิล์ม hydrogel มีให้เลือกตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด มาจนถึง iPhone 17 รุ่นใหม่ล่าสุดมีอุปกรณ์ทำความสะอาดน้ำยาเช็ดหน้าจอผ้าไมโครไฟเบอร์ขายแยกด้วยนะครับสินค้าเริ่มต้นแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง และทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์จาก iFilm เตรียมพร้อมแล้วสำหรับ iPhone 17 เครื่องใหม่ของคุณผมทวนราคาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะต้องเตรียมซื้อเอาไว้สำหรับใช้กับ iPhone 17 เครื่องใหม่ของคุณเริ่มต้นที่กระจกกันรอยหน้าจอครับของ iFilm รุ่น iPhone Magic Box Ultra ตัวนี้ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทและต่อมาคือ iFilm Clear Case ครับเคสใสกันกระแทกตัวนี้ก็ราคา สา มร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกัน ปิดท้ายด้วย iFilm Ultra Lens Corning Glass ครอบเลนส์กล้องป้องกันเลนส์กล้องของคุณ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาที่บอกไปนะครับ แน่นอนเป็นราคากลางครับ คุณสามารถไปสั่งซื้อได้ ซึ่งในแต่ละแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีเทศกาลต่างๆ เดือนหน้าก็จะมี สิบ เดือน สิบ ใช่ไหมครับ ก็จะมีส่วนลดให้คุณซื้อได้ในราคาที่ถูกลงไปอีก และผลิตภัณฑ์ของ iFilm เนี่ยมีมากมายหลายรุ่นให้เลือกนะครับ บางรุ่นเนี่ยมีให้เลือกไปจนถึง iPhone สิบเอ็ด เลยย้อนกลับไปนะฮะ แล้วบางรุ่นก็จะมีให้เลือกถึง iPhone สิบสาม ไม่ว่าคุณจะใช้ iPhone รุ่นไหน คุณก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของ iFilm ได้ ไปสั่งซื้อกันได้ที่แพลตฟอร์มออนไลน์ Lazada ร้าน iFilm Shopee iFilm Official Store TikTok Shop iFilm หรือดูแล้วอยากสั่งซื้อไว้เลย เดี๋ยวกลัวลืม กดที่ตะกร้ามุมจอสั่งซื้อผ่านพี่หลามได้เลย โอ้โห ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า iFilm เนี่ยนะครับ เป็นวัสดุเกรดพรีเมียม ที่ทำด้วยเทคโนโลยีสูงที่จะมอบการปกป้องสมาร์ทโฟนของคุณได้เป็นอย่างดี